สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ 4 วันเกิดเฮงสุดดวงการเงินเด่นโอกาสโชคลาภอยู่ใกล้มือ คน4วันเกิดโชคลาภใกล้มือวันนี้ เรามีข่าวดีสำหรับผู้ที่เกิดใน4วันพิเศษ เพราะดวงของคุณกำลังพุ่งแรงในเรื่องโชคลาภและการเงินแบบจัดเต็ม 4 วันเกิดโชคลาภใกล้มือสำหรับใครที่กำลังรอคอยโอกาสดีในเรื่องการเงิน และโชคลาภต้องไม่พลาดเช็คดวงในครั้งนี้ โดยเฉพาะคนที่เกิดใน 4 วันดังต่อไปนี้ เพราะดวงการเงินของคุณกำลังพุ่งแรงมีโอกาสรับทรัพย์ หรือโชคลาภแบบที่ไม่คาดคิดจะมีวันไหนบ้าง และต้องเตรียมตัวอย่างไรให้ดวงเฮงยิ่งขึ้นมาดูกันเลยคำทำนายระหว่างวันที่ 23 ถึง 31 มกราคม2568 1. คนเกิดวันจันทร์ ดวงการเงินของคุณโดดเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากสิ่งที่คาดไม่ถึงอาจเป็นจากคนใกล้ชิดการลงทุนที่เคยทำไว้ หรือการเสี่ยงโชคจากเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเช่นวันเดือนปีเกิด หรือบ้านเลขที่นอกจากนี้ ยังมีโอกาสได้รับเงินจากงานพิเศษ หรือโปรเจกต์ที่ทำให้เหนื่อยน้อยลงแต่รายได้มากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวง หมั่นทำบุญด้วยน้ำสะอาด หรือบริจาคเพื่อการศึกษาจะช่วยเปิดดวงการเงินให้ไหลลื่นยิ่งขึ้น 2. คนเกิดวันพุธ ดวงการเงินของคุณในช่วงนี้เด่นในเรื่องการรับทรัพย์จากความพยายาม และความอดทนที่ผ่านมามีโอกาสได้เงินก้อนโตจากการทำงานหรือการปิดดีลสำคัญ นอกจากนี้ยังมีโชคลาภเข้ามาโดยเฉพาะจากการเดินทางเช่นเลขทะเบียนรถ หรือการแวะซื้อสลากขณะเดินทาง เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทอิติปิโส ก่อนนอน3จบ และพกเหรียญนำโชคติดตัวจะช่วยเสริมความเฮงให้การเงินคล่องตัว 3. คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ถือว่ามีดวงการเงินที่มาแรงในช่วงนี้ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภจากการลงทุน หรือการเสี่ยงโชคเล็กน้อย แต่ที่เด่นที่สุดคือการได้รับความช่วยเหลือด้านการเงินจากผู้ใหญ่ หรือผู้สนับสนุนนอกจากนี้ ยังมีโอกาสเจรจาเรื่องสำคัญที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงิน เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นการถวายเทียน หรือหลอดไฟจะช่วยเปิดดวงการเงินให้สดใสยิ่งขึ้น 4. คนเกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ดวงการเงินของคุณมาแรงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะโชคลาภที่มาจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆ มีเกณฑ์ได้รับทรัพย์จากเลขที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเช่นเลขอายุ หรือวันเกิดของสมาชิกในบ้านนอกจากนี้ ยังมีโอกาสได้รับของขวัญหรือสิ่งมีค่าจากคนใกล้ตัว เคล็ดลับเสริมดวง สวดมนต์บทมหาจักรพันดิ และทำบุญด้วยผลไม้สีแดงจะช่วยเรียกโชคลาภและความสำเร็จเข้ามา สรุป ทั้ง 4 วันเกิดที่กล่าวมานี้ ดวงการเงินกำลังเด่น และมีโอกาสได้รับโชคลาภจากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นงานการเสี่ยงดวง หรือความช่วยเหลือจากคนรอบข้างใครที่รู้ตัวว่าติดหนึ่งในวันเกิดเหล่านี้ อย่าลืมใช้โอกาสที่มาถึงให้คุ้มค่า และเสริมดวงด้วยการทำบุญ หรือปฏิบัติตามคำแนะนำเพื่อให้ดวงการเงินของคุณพุ่งแรงยิ่งขึ้น ขอขอบคุณ อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ